สวัสดีครับ เชื่อวันนี้ครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ จะมาแถลงการแล้วผมว่าช่วงนี้นะครับผมจะไม่ทำคลิปเป็นเวลา3 สัปดาห์ครับ หรืออาจประมาณ1 เดือนเลยก็ได้ เนื่องจากว่า ไม่ใช่เรื่องเรียนนะที่เรื่องเรียนก็มีส่วน แต่เรื่องหลักๆเลยก็คือ แขนกูหักครับ <laughs> บอกเลยครับเวลาจะอัดคลิปเราจะเล่นเกมเนี่ยเล่นยากมากนะ จะโชว์ฝีมือโหดแบบเมื่อวานได้ไม่แบบครั้งไม่แบบหลัก แบบคลิปก่อนๆไม่ได้แล้วนะครับ แต่ผมบอกเลยนะ ว่าการตัดต่อเนี่ยก็ยิ่งยากครับ กว่าจะหาช็อตกว่าจะหาเพลง หาพวก green screen อะไรประมาณนี้นะครับ ผมเนี่ย น่าจะต้องไอ้นี่นะ เพราะว่าต้องใส่เฝือก3 สัปดาห์แล้วแป๊บนึงแป๊บนึงนะครับ มีอันนี้ด้วย อันนี้เป็นที่แบบมันเอาไว้ประคองอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ดู คือแขนผมหักเว้ย เล่นเตะบอลจนแขนหัก เชี่ย กูทำผิดแป๊บนึงทำผิด อุ้ยทำผิด ผมก็ทำไม่ค่อยเก่งนะ แค่พอทำเป็นเฉยๆ ไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อยครับ เราจะใส่ให้มันตรงๆกันนี่ครับ แล้วจะได้เขียนอย่างนี้ครับ เป็นไง นี่นะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ครับก็คือแบบ การเล่นเกมหรือว่าการตัดต่อเนี่ยคือยากเลยนะครับ เพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยเล่นได้ครับ แต่ให้เล่นนานๆเนี่ยเล่นไม่ได้ครับ เล่นได้แค่แบบ แค่เล่นสนุกสนุกก็แต่ถ้าเล่นแบบเอาจริงแบบหลังแบบเอาจริงเนี่ยไม่ได้ครับ แต่ผมจะพยายามอดทนนะครับพยายามทำคลิปนะ ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะทำคลิปก็ได้ นะครับ ซึ่งถึงแขนมันจะเป็นอย่างเงี้ยผมก็จะทำคลิปนะ เพื่อ คือไม่ทำ3 สัปดาห์มันก็แบบ เกินไปนะครับ มา เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ แค่บอกว่าผมเนี่ยอาจจะลงคลิปน้อยลงนะ เนื่องจากว่าแขนผมเนี่ยมันหักนะครับ นี่ครับ มันหัก นะครับ โอเคนะ